นะครับ4ส่วนนะครับ นะส่วนที่เป็น DC to AC เนี่ย ผมพัฒนาขึ้นมาแทนที่เราจะทำ single phase single phase เราต้องใช้ IGBT 4 ตัวใช่ไหม ก็ทำเป็น 6 ตัวเลย นะฮะทำเป็น 6 ตัวเลย เพื่อไปรองรับให้มันเป็น 3 เฟสด้วยครับ พัฒนาจากวงจรเดิมของเขาอะนะ อันนี้คือวงจรของ 6.2K นะครับ แล้วใช้หม้อแปลง gate drive นะครับ2ตัวเหมือนกันเลยนะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์เดียวกันเห็นไหมฮะเราก็ต้องพัฒนาตามเขาเหมือนกันนะครับ เพราะมันมีปัญหาเขาพัฒนามาอย่างนี้ก็พัฒนาตามเขา เขาเรียกว่า IC gate drive ก็มี 6 ตัวนะครับ ของเขามี 4 ตัวใช่ไหมของเรามี 6 ตัวละนะฮะอันนี้ส่วนที่ 1 ก็คือ DC to AC ส่วนที่ 2 ก็คือภาค Switching Power Supply ภาค Switching Power Supply ของผมเนี่ยรับไฟได้ตั้งแต่ 150 โวลต์จนถึง 400 โวลต์นะครับ 150 ภาค Switching Power Supply นะไม่ได้หมายความว่าภาค output นี่นะ เพราะฉะนั้น รับไฟเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตั้งแต่ 150 โวลต์ไป เพราะว่าอนาคตเนี่ยผมก็จะมี boost นะครับ เพราะว่าเวลา boost เนี่ยมันจะไม่ได้ boost ทั้งหมด boost เฉพาะส่วนที่ไปขับ IGBT เท่านั้น เข้าใจไหมฮะ boost เนี่ยเราไปไม่จำเป็นต้อง boost ทั้งหมด เพราะอันนี้มันรับไฟได้อยู่แล้ว 150ถึง400 อยู่แล้วเข้าใจไหมฮะเราก็ไม่จำเป็นต้อง boost ตรงนี้นะครับ เราก็ไป boost ที่ก่อนเข้า IGBT เอา นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ boost ไปขับ มอเตอร์3เฟส380 3เฟส380 โวลต์เนี่ยเราต้องมีไฟ ประมาณ 600 โวลต์ ใช่ไหมเราก็ต้อง boost ที่ไหน boost ที่ก่อนเข้า IGBT boost ไปเป็น 600 โวลต์คราวนี้มันก็ผลิตไฟได้ เพราะอันนี้มันรับไฟได้น้อยอยู่แล้ว ก็ boost ไฟจากที่เราจ่ายให้ไปเนี่ยสมมติเราจ่ายไปแค่ 200 โวลต์เงี้ยมันก็ boost ไปเป็น 600 โวลต์ก็ใช้ได้เห็นไหม เพราะฉะนั้นการที่ใช้ boost เนี่ยมันหมายความว่า อันนี้วงจรนี้มีในไดให้อยู่แล้วนะ หรือจะไปดาวน์โหลดเอาได้ผมให้อยู่แล้วนะฮะ เราไม่ มันหมายความว่า boost แรงดันได้ แต่วัตต์มันก็จะตกลง ผมก็เขียนไว้แล้ววัตต์มันก็จะตกลงตามสภาพของมันนะฮะเรามี1,000 วัตต์นะครับได้220 โวลต์ได้1,000 วัตต์ แต่ถ้าเราจะได้ไป380 โวลต์เนี่ย มันไม่ได้เหลือ1,000 วัตต์เท่าเก่านะครับ มันก็จะเหลือครึ่งหนึ่งเกินครึ่งด้วยเข้าใจไหมฮะมันจะเหลือน้อยกว่า เพื่ออะไรอย่างนั้นเพื่ออะไร เพื่อว่าจะไปขับมอเตอร์ได้ 380 แต่ ลด แรงม้ามันลง ลดแรงม้ามันลง มันเคยขับ 220 2แรงได้ จะไปขับ 380 ให้ลดเหลือแรงเดียวอย่างนี้ นะครับบางคนเนี่ยโอ้โหมันจะเท่าเก่ามันไม่เท่า อาจารย์ทำ boost มาเลยมันจะดีมันจะได้มันไม่ใช่เขาไม่คิดตรงนี้ไง เขาไม่ได้คิดตรงนี้ ทุกคนจะไม่ได้คิดตรงนี้ว่าเวลาเรา boost ขึ้นไปเนี่ยมันขับได้แต่กำลังมันก็หายไปเกินครึ่งไม่ใช่ครึ่งด้วยเกินครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆก็คือคุณอยากจะใช้380ด้วยก็อย่าใช้ มอเตอร์ใหญ่มาก แค่นั้นเองก็จบแล้วนะครับ ส่วนที่2นะครับก็คือภาค ไมโครคอนโทรลเลอร์หรือ CPU นะครับ นะสมัยก่อนผมใช้ PIC นะครับ ปัจจุบัน PIC เนี่ย PIC นะครับ PIC เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ ตระกูลหนึ่งนะครับของไมโครชิปแต่ไมโครชิปก็ไปซื้อ Atmel มาก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นบริษัทเดียวกันนะบริษัทไมโครชิปนะ เขาไปซื้อ Atmel มา Atmel มาก็พวกAT 328อะไรพวกเนี้ยนะ Arduino พวกเนี้ยนะเดี๋ยวนี้มันของไมโครชิปหมดแล้วล่ะมันถือว่าเป็นโรงงานเดียวกันบริษัทเดียวกันนั่นนะซึ่งมันได้รับความนิยมมากกว่า ถามว่าดีกว่าไม่ดีกว่านี่มันไม่เกี่ยว มันดีเหมือนกันนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าคนไปนิยมมากกว่า เพราะว่ามันมีข้อมูลการเรียนการสอนเรื่อง Arduino เนี่ยในเน็ตมันเยอะคนก็เลยไปสนใจ ไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino เยอะก็เลยเปลี่ยนเป็น Arduino ไป แล้วผมให้ source code ด้วย source code นี้หมายถึงว่า เป็น starter kit starter kit ก็คือพื้นฐาน แล้วคุณก็ต้องไปต่อเอาเองไปต่อยอดเองจะเขียนอะไรเพิ่มได้ starter kit ของผมเนี่ยใช้ memory ไปแค่ 10% เองนะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีจุดเข้า3จุดนะครับมีจุดเข้า3จุด ตรงนี้นะครับนะจุดเข้า3จุดนะครับ เราไปเขียนสเปคเลยนะครับว่า เราสามารถเอาอะไรเข้าได้บ้าง1ไฟ AC ไฟบ้านนะครับ นะไฟ AC ไฟบ้านนะครับ เข้าไปผสมเลยครับเข้าไปผสมกับตัวมันได้นะครับ สองเส้นนะครับก็ไม่มี N ไม่มี L เอาเข้าไปเถอะนะครับ แล้ว PV นะครับ ลบ PV PV in นะครับลบบวกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยใส่อันไหนก็ได้นะครับทั้งลบทั้งบวกใส่ได้หมดนะครับแต่ผมเขียนไว้เพื่อให้คนสบายใจเพราะมันยังไงก็จะมีบิดไดโอดไปกลับขั้วให้อยู่แล้วนะครับ ไปกลับขั้วให้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกลับขั้วไม่เป็นไรนะครับเครื่อง ที่เขามีขายเนี่ยนะห้ามกลับขั้วนะครับ เพราะมันไม่มีไดโอดนะฮะ ห้ามกลับขั้วกลับขั้วปุ๊บระเบิดทันทีนะครับไอเครื่องที่มีขายตามนอกแต่เครื่องผมจะไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรเพราะว่าผมมี bridge ไดโอดอยู่แล้ว เพราะว่าการใส่ไดโอดเนี่ยทำไมเขาไม่นิยมใส่เพราะว่าเวลาใส่ไดโอดปุ๊บเนี่ยมันจะหายไป1โวลต์เข้าใจไหมฮะ แต่ถ้าใช้กับแบตเตอรี่เนี่ยไปใส่ไดโอดมันหายไปเยอะ12โวลต์เหลือ11โวลต์เนี่ยมันรับไม่ได้ เครื่องมันรับไม่ได้นะครับ แต่ไฟสูงเนี่ย400โวลต์300ถึง400โวลต์เนี่ยมันหายไปโวลต์นึงมันเรื่องเล็กก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องมีไดโอดกันไว้เขากลับขั้วมันก็ไม่เป็นไรนะครับแบตเตอรี่นะครับ จุดเข้านี้แบตเตอรี่นะครับ จุดเข้านี้แบตเตอรี่ นะครับ เครื่องนี้จะมี2โหมดนะครับเครื่องนี้จะมี2โหมด คือโหมดให้เป็นอินเวอร์เตอร์ที่ใช้ในบ้าน single phase นะครับคือ Pure Sine Wave Inverter นะครับเอาไปใช้กับแอร์ไปใช้กับอะไรในบ้านเนี่ยเขาเรียกว่า Pure Sine Wave Inverter นะครับ โหมดที่ 1 โหมดที่ 2 ก็จะเป็น โหมดสำหรับ VFD VFD ก็คือเอาไปหมุนมอเตอร์ หมุนมอเตอร์3เฟสนะครับจะเป็น3เฟสแท้ก็ได้หรือ3เฟสเทียม3เฟสเทียมก็คือเอา single phase มาเอา capa ออกนะก็กลายเป็น3เฟสงั้นนั้นเขาเรียกว่า3เฟสเทียมนะ หรือ3เฟสแท้ก็ได้นะครับ โหมดที่1เนี่ยก็จะมีไฟออกมาตรงนี้นะครับ AC ตรงนี้นะครับ AC out นะครับกับ AC out 2 อันนะครับไม่มี N ไม่มี L เราถือว่าเราผลิตไฟออกมาเนี่ยมันจะไม่มี N มี L แต่ถ้าหากว่าเรา ไม่สบายใจนะครับเราก็กำหนดเองก็ได้ให้อันขวามือเนี่ยนะครับอันขวามือเป็น L ก็ได้นะ อันขวามือสมมุติเราสมมุติเอาจริงๆมันไม่ใช่ N ใช่ L หรอกครับนะ สมมุติเอา เพราะว่าอะไรพอกำหนด N กำหนด L ปุ๊บมันจะมีปัญหาเลยครับ คนก็จะเอา N ไปลงดินเข้าใจไหมฮะ ไอ้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ห้ามเอาไปลงดินถ้าเอาไปลงดินถ้าเราใช้แผงโซล่าเซลล์เฉยๆเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าเราเอาไฟฟ้าเข้าไปร่วมปุ๊บก็คือเท่ากับเอาไฟฟ้าเนี่ยไปลงดิน เข้าใจไหมฮะ เพราะว่าที่ออกมาเนี่ยก็มีไฟฟ้าผสมอยู่ด้วยเข้าใจไหมฮะ แล้วมันไม่ได้เป็น N เป็น L มันเป็น N ครึ่งเวลาหนึ่งอะนะฮะ <coughs> ครึ่งขึ้นก็เป็น N ครึ่งขึ้นก็เป็น L สลับกันใน50 ครั้งต่อวินาที เพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาไปลงปุ๊บเนี่ย ไฟฟ้าเราเพิ่มทันที เราเสียค่าไฟฟ้าเพิ่มทันทีเสียไฟฟ้าเพิ่มไม่เท่าไหร่เครื่องเราก็จะพังด้วย เข้าใจไหมฮะเครื่องเราพังด้วยก็อย่าเอาไปลงแล้วกันผมจึงทำจุด ลงกาวไว้ตรงนี้นะครับถ้าจะเอาลงดินนะให้เอาตรงกลางเนี่ยลงดินนะฮะเขียนว่า earth ผมไม่เขียนว่า ground นะครับผมเขียนว่า earth เลยโลก นะ earth แปลว่าโลกนะครับเพราะฉะนั้นการคน เข้าใจผิดคิดว่า จะเป็นดินเป็นอะไรพวกนี้เป็นดิน เป็น ground ของเครื่องอื่นๆอะไรเงี้ยนะ เอาลง earth ไปเลยก็แล้วกันส่วน AC in AC out เนี่ย เราก็อนุโลมให้ว่าเอาข้างขวาเป็น L ก็แล้วกันสมมุติเอาเป็น L เราจะได้สบายใจเวลาไปต่อไอ้กับชิโน timer มันมี N มี L แล้วอาจารย์ไปต่อยังไงนี่กลับไปกลับมาก็ได้ครับ นะแต่เอาโอเคไหนๆมี N มี L ก็เอาตัวนี้เป็น L ก็แล้วกันนะ เป็น L ก็แล้วกัน AC in เหมือนกันเห็นไหม ถ้าคนไม่สบายใจแล้ว AC in เนี่ยสองเส้นเนี่ยอันไหนเป็น N เป็น L เอาละเดี๋ยวต้องใส่ต้องอนุโลมให้เอาชิดขวาซ้ายสุดเป็น L ก็แล้วกัน มันไม่มีความหมายนะจริงๆมันไม่มีความหมายนะฮะแต่ทีนี้คนเนี่ยเขาได้รับการเรียนรู้มาอีกอย่างหนึ่งไง เข้าใจไหมเขาได้รับการเรียนรู้มาอีกอย่างเนี่ยอาจารย์มันต้องมี N มี L นะ ของผมบอกไม่มีก็ไม่มีนะฮะ เข้าใจไหม ก็เหมือน ฮาร์ดดิสก์อะ ฮาร์ดดิสก์สมัยก่อนมันต้องมีมอเตอร์มีจานใช่ไหมหมุนใช่ไหมแต่ฮาร์ดดิสก์สมัยนี้มันไม่มีอ่ะ เข้าใจไหมเมื่อมันไม่มีเนี่ยถ้ามันมีจานหมุนเนี่ยมันก็จะต้องมี track ใช่ไหม มี track ต่างๆเนี่ยเวลาเราจะมาใช้เราต้อง format ก่อนเข้าใจไหมฮะ แต่ทุกวันนี้เป็น SSD เนี่ยมันไม่มี track ไม่มีนั้นอะแล้ว format ยังไงอีกอะโอ้โหมันก็ ไอคนที่สร้างไอฮาร์ดดิสก์ขึ้นมาทุกวันนี้นะมันยังคงคำว่า format ไว้อยู่อะ format ได้นะแต่มันไม่ได้หมายความว่า format แล้วความหมายมันไม่ใช่ความ หมายความว่าเป็น format แล้วมันหมายความว่าลบข้อมูล มากกว่า แต่ไอ้คำว่า format เนี่ยก็คือไปจัดเตรียม track ต่างๆเนี่ยให้มันรับข้อมูลตาม track ต่างๆได้สมบูรณ์เข้าใจไหมฮะ เนี่ยมันคือคงอยู่